สองหนอ บางกอกับบ่มีหนอ กำลังงาม บ่ค่อยเข้า หนอไร่ครับผมมื้อนี้ ก็สวัสดียามเช้าๆครับผมสวยเติบแล้วล่ะ มื้อนี้ครับพาเข้าป่าหาอยู่หากินอีกคือเก่าครับผมนี่ฮะ หน่อไม้คล้ายหรือว่าหน่อไม้ไร่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็พามาหาสับหน่อไม้ก่อนครับผม อ่ะมันกำลังออกครับผมป่านี่ ลองหาเบิ่งครับผม นี่หน่อนึงนะครับ หน่อบ่ค่อยใหญ่ครับป่านี่ หน่อไม้ไร่นะครับผม ช่วงนี้เห็ด บ่ค่อยออกหลายปานใดครับผมมาหาหน่อไม้ก่อนครับ นี่ทิ้งๆนี่หนอหนึ่ง หนองามอยู่นะครับ ต้มนี่แซ่บดีนะครับผมนี่หอมแล้วก็หวานครับสำหรับหนอไร่นะครับนิยมเอาไปต้มไปแกง มันกำลังออกนะครับเห็นไหมครับ อีกสองหนอครับผม นี่ เป็นสีละงามเนี่ย อีกหนอใหญ่ๆกับนี้ครับผม โอ้รุ่นนี้กำลังงามครับผม หนอนี่สูงไปแล้ว นี่ครับผม ซีได้นะครับนี่ หนอใหญ่อยู่ พูดอะ นอนนี่สันโพดนะครับ จงไว้ก่อน ขนาดนี้ นอรุ่น โบใหญ่ปานใด นี่รุ่นนี้ขายดีนะครับผม เพราะว่ามัน ได้หลายนอนะครับ มัดหนึ่ง นี่รุ่นนี้ละ เก็บไปเรื่อยๆครับผม บางกอก็มีหลายนอครับ บางกอก็บ่มีนอ นี่กำลังงาม นอหนึ่ง นอใหญ่ครับ โอ้นอใหญ่อยู่ครับมองนี่ พูดอะ แต่ว่าแก่ครับผม เดี๋ยวปาดออกอีก ซ้ำนี่ครับ นี่นอขาวๆ น้ำปลาอยู่นี่ อีกนอหนึ่งนะครับ นอบ่ค่อยใหญ่ นอหนึ่ง งามๆนอนนี่ก็ได้นะครับ เนี่ย อุ้ยเพียนอมังไงนะครับ เอาซ้ำนี่ สองนอนะครับ นอหนึ่ง ขาว ผิวนอใหญ่ กูละ อืม งามๆครับผม อืมปูดะ อู้สะอ่อน กำลังออกครับผม อันนี้ห้อยเพื่อนหัก เหลืออีกนอหนึ่ง ครับ นอหนึ่ง นอจังสี่แหละได้หลายนอยาวๆขึ้นมาจากนอยนี่ครับผม น่าจะแก่อยู่ปาดออกอีก เอาซ้ำนี่พอ นะ อู้ได้หลายแล้วพี่น้องครับผม มองนี้ออกดีอยู่ครับ พูดอ่ะ สองนอ มีดก็บ่ค่อยเข้า หนอนึงครับ โอ้มีแต่ขี้ตมนอนนี่ ครับขาวๆ ไปล่างออกขาวจั๊วะครับนอนนี่ สองนอ ครับ อ่ะ คือสิพอแล้วครับผมนี่เต็มตาแล้วครับไปบ่ไหวเอากระตามาหน่อยนะครับผมตอนแรกมาหาเห็ดนะครับกระตาใบนี้ผมก็เลยเอามาใส่หน่อไม้เลยครับผมเห็ดบ่ได้ก็แวะเข้ามาหาหน่อไม้เนาะครับเนาะ ปุดก็ได้หลายอยู่พี่น้องครับผมออกดีอยู่ครับผมแต่ว่ากับบ่หลายบันไดนะครับผมกอหนึ่งก็มีอยู่นอหนึ่งสองนอนะครับเนาะบางกอกับบ่ทันได้ออกครับผมคลิปนี้ก็ได้หลายเติบครับผมนี่ครับหกเจ็ดโลน่าจะได้อยู่นะครับผม พอได้อยู่พอได้กินเหลือกินนี่ก็ขายเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันค่าน้ำปูน้ำปลาครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมสิแบ่งใส่ถุงพายนะครับผมหาเอาไปก็ได้น่าจะได้เติมกันอยู่ครับผมถุงพายนี่ผมก็สิแบ่งใส่เนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เอาเท่านี้ละเอาหลายกับปวดเอวพี่น้องครับผมเอวเอวบ่ค่อยดีนะครับผมปวดหลังปวดเอวนะครับเนาะก็พอสำนี้แหละครับผมนี่ฮะ เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็พามาหาเป็นนอไร่นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมทุกการติดการตามครับเอาไว้คลิปหน้าพามาหาใหม่ครับผมส่วนที่ไปหาอยู่หากินทางใดก็เอาไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ย่างออกไปก็น่าจะได้อีกนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาหน่อไม้ใส่ถุงนี้นะครับ